และนี่คือ 3 เคล็ดลับเลือกสีรถเสริมดวงการค้าของคุณให้ยอดขายปังกว่าเดิม 10 เท่า พร้อมวิธีแก้เคล็ดครับ และสำหรับคนที่กำลังออกรถใหม่นะครับ ถ้าคุณอยากจะเลือกสีรถให้เสริมดวงการค้าของคุณ คุณต้องทำตาม 3 เคล็ดลับเหล่านี้ครับ ข้อที่ 1 ครับผม สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ คุณจะต้องเลือกสีรถนั่นก็คือสีดำและสีน้ำเงินครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ สีที่เหมาะสมกับคุณที่สุดเลยก็คือ สีบรอนซ์สีเทา สีน้ำเงิน สีดำและสีแดงครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับผมสีที่เหมาะกับโฉลกของคุณเลยก็คือ สีน้ำเงิน สีเทา สีขาว และสีบรอนซ์ครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับผมให้ท่านเลือกสีแดงและสีขาวครับผม และวันศุกร์นะครับผมสีที่เหมาะกับท่านนะครับก็คือ สีน้ำเงิน สีขาว สีบรอนซ์เงิน และสีส้มครับ ส่วนท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับผมสีที่เหมาะกับท่านเลยก็คือสีดำสีเทา สีแดง และสีบรอนซ์ครับ และสุดท้ายนะครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมสีที่ถูกโฉลกกับท่านเลยก็คือ สีดำและสีขาวนั่นเองครับ เคล็ดลับข้อที่ 2 ครับสำหรับคนที่ออกรถมาแล้วนะครับผมและพบว่าเฮ้ยสีของเราเนี่ยเป็นกาลากินีกับวันเกิดนะครับผมท่านสามารถแก้เคล็ดได้ด้วยวิธีการนี้ครับ หนึ่งเลยนะครับเตรียมสติกเกอร์ครับโดยใช้สีที่ถูกโฉลกกับวันเกิดของท่านครับและตัดมานะครับด้วยขนาด 2 นิ้วคูณ 2 นิ้วครับผมโดยนำมาแปะกับรถยนต์ของท่าน 4 ด้านด้วยกันครับได้แก่ฝากระโปรงรถครับผมประตูหน้าด้านซ้าย และประตูหน้าด้านขวาครับและจุดสุดท้ายนะครับนั่นก็คือประตูหลังหรือฝาปิดท้ายกระบะนั่นเองครับ และเคล็ดลับข้อที่ 3 ครับถ้าคุณรู้สึกว่าเคล็ดลับข้อที่ 2 นั้นดูยุ่งยาก ดูแล้วอาจจะทำให้รถของคุณดูไม่สวยงามนะครับผมขอแนะนำวิธีการ wrap สติกเกอร์ครับ เพราะข้อดีของการ wrap สติกเกอร์นะครับนอกจากจะทำให้คุณได้สีที่ถูกโฉลกกับวันเกิดของคุณแล้วนะครับผมการ wrap สติกเกอร์คุณยังสามารถเลือก texture ของสีได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น สีด้านสีเงานะครับทำให้รถของคุณดูโดดเด่นกว่าคันอื่นบนท้องถนนอีกด้วยนะครับผม ถ้าคุณสนใจสาระดีๆ ด้านยานยนต์นะครับ รวมไว้ที่นี่ที่เดียวครบจบนะครับผม คุณสามารถติดตามเราได้ที่เพจฝ่ายขายฟอร์ดน่านครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกด See First นะครับผม ทุกวันพฤหัส3ทุ่มตรงจะมีคลิปดีๆ เหล่านี้ส่งตรงมาหาคุณ หรือถ้าคุณต้องการคุยกับเราแบบ 1 ต่อ 1 นะครับ คุณสามารถแอดไลน์เรามาได้ที่ @Ford Tangjitnusorn ครับ